คุณอาจจะกำลังสงสัยหรือไม่ว่าอาชีพแพทย์นั้นคืออะไรกันแน่นะเนี่ย แพทย์หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าหมอ มีหน้าที่ซักถามประวัติ ตรวจร่างกาย และส่งวินิจฉัยเพิ่มเติม เพื่อสั่งการรักษาหรือให้การรักษาโรคหรือที่เรียกกันทั่วไปว่าดูแลผู้ป่วยหรือรักษาโรคนั่นแหละ เมื่อได้ยินอย่างนี้เด็กหลายคนคงอยากยกมือขึ้นและบอกว่า หนูอยากเป็นหมอ การที่จะเข้าเรียนหมอนั้น คุณจะต้องเรียนจบสายสามัญหรือม หก ไม่งั้นก็ลาก่อย ตอนที่คุณเรียนมัธยมปลายนั้น คุณจะต้องเรียนสายวิทย์คณิตเท่านั้น เอ่อ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ถ้าให้เดาคงสายนี้แหละใกล้เคียงสุดแล้ว ซึ่งการเรียนนั้นคุณต้องผ่านอุปสรรคมากมาย ตั้งแต่รายงาน โครงงาน หลักสูตร ซึ่งทำเอาหลายคนปวดหัวกันเป็นแถบเลย ซึ่งเอ่อเป็นตูตูก็ปวดหัวเหมือนกันแหละ หลังจากที่เรียนมปลายจบก็ไปต่อแพทย์ที่มหาวิทยาลัย ซึ่งมีให้เข้ามากมายหลายที่ที่สำคัญมากที่สุดในการเรียนคือ ต้องขยัน อดทน พยายามให้ถึงที่สุด แพทย์นั้นมีหลายสาขามากมาย เช่น อายุรแพทย์ แพทย์ที่เชี่ยวชาญทางการใช้ยารักษาผู้ป่วย สูตินรีแพทย์ แพทย์ที่ดูแลเกี่ยวกับการตั้งครรภ์และโรคของระบบสืบพันธุ์ของเพศหญิง ศัลยแพทย์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรม ศัลยแพทย์ออร์โธปิดิก แพทย์ที่ทำการวินิจฉัยและดูแลรักษาด้วยการให้ยาหรือการผ่าตัดในความผิดปกติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกระดูก ข้อ เส้นเอ็น และกล้ามเนื้อต่างๆของร่างกาย จักษุแพทย์ แพทย์ที่ศึกษากายวิภาคศาสตร์ สรีรวิทยา และโรคของตา จิตแพทย์ แพทย์ที่ทำการรักษาความผิดปกติทางจิต แพทย์โสตนาสิก แพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการวินิจฉัยและรักษาความผิดปกติทางหู จมูก กล่องเสียง หรือช่องคอ ศีรษะ และคอ พยาธิแพทย์ แพทย์ที่วินิจฉัยโรคจากการตรวจอวัยวะ เนื้อเยื่อ เซลล์ สารคัดหลั่ง และจากทางร่างกายมนุษย์ จากการชันสูตรพลิกศพ รังสีแพทย์ แพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการสร้างภาพในส่วนต่างๆของร่างกาย เพื่อใช้ในการวินิจฉัยโรค โดยอาศัยเครื่องมือต่างๆในทางการแพทย์ โดยเฉพาะการใช้รังสีเอ็กซ์ รังสีแกมมา จากสารกัมมันตรังสีคลื่นเสียง คลื่นเสียงความถี่สูง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เป็นต้น และใช้ในการรักษาก็ได้ วิสัญญีแพทย์ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญการใช้ยาชา ยาสลบ โดยมักทำงานร่วมกับแพทย์ผ่าตัด เพื่อระงับความรู้สึกเจ็บปวดของคนไข้ก่อนทำการผ่าตัดเพียงชั่วคราว กุมารแพทย์ แพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการดูแลทางการแพทย์แก่ทารก เด็ก และวัยรุ่น แพทย์เวชปฏิบัติครอบครัว แพทย์ที่ให้การดูแลสุขภาพของครอบครัว แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู แพทย์ที่ทำการตรวจวินิจฉัยโรค ประเมินรักษา ฟื้นฟูสภาพร่างกาย ส่งเสริมสุขภาพ และป้องกันการซ้ำหรือภาวะแทรกซ้อนแก่ผู้ป่วยที่มีความพิการ หรือเสื่อมสมรรถภาพทางกาย แพทย์เวชศาสตร์ฉุกเฉิน แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ฉุกเฉิน จากที่ได้เอ่ยสาขาของแพทย์มา อาจจะทำให้น่าเบื่อเพราะว่ามันมีเยอะไง ต่อมาหลายคนคิดว่าการที่จะเป็นแพทย์มันยาก อาจจะได้เงินเดือนไม่คุ้มกับที่จะเป็นแพทย์ อาจทำให้คิดว่าเรานั้นเสียแรงเปล่าที่อุตส่าห์เรียนมา แต่จริงๆแล้วมันคุ้มมากกับที่เราจะเป็นแพทย์ ถ้าหากเป็นแพทย์ได้เงินเดือนที่แพทย์ได้คือ หกหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียว ก็เป็นไงบ้างครับกับคลิปอาชีพแพทย์ที่แนะนำมา ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ คลิปมีปัญหาตรงไหนแนะนำกันได้นะครับ ถ้างั้นก็บ๊ายบายครับ